รถกระบะยอดนิยมอเนกประสงค์นะครับ สี่ ประตูรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด ต้องคันนี้เลยนะครับ Toyota Revo นะครับ Double Cab สองจุดสี่ Z Edition Entry นะครับ เป็นตัวโฉมปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ คันนี้บอกเลยว่าใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ตอนนี้นะครับได้ สี่ ประตูแล้วก็ที่สำคัญนะครับ โปรโมชั่นช่วงนี้นะครับ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ออกรถ ศูนย์ บาทนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับคันนี้นะครับ จะมีความพิเศษน่าสนใจยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพาชมกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันที่ด้านหน้านะครับ คันนี้นะครับบอกเลยว่าคันนี้รถสภาพใหม่มากนะครับเพิ่งลงจากเทรลเลอร์นะครับเมื่อวันที่แล้วนี่เองนะครับคันนี้นะฮะเป็นรถปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับราคานะครับเปิดขายอยู่ที่ ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับบอกเลยว่าราคาถูกมากนะครับคันนี้นะครับที่สำคัญออกรถศูนย์บาทนะครับโปรโมชั่น สองจุดเก้าเก้า นะครับดอกเบี้ยถูกมากนะครับสำหรับด้านหน้านะครับตัวนี้นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับหล่อๆเลยคันนี้นะครับเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับคันนี้นะครับรถสภาพสีเดิมทั้งคันนะครับสีเดิมโรงงานทั้งคันนะครับคันนี้อาบน้ำปะแป้งทำความสะอาดสปาภายนอกในก็สามารถใช้งานได้แบบสบายเลยนะครับโอเคนะฮะพาชมนะครับคันนี้รถเดิมสวยมากนะครับคันนี้เป็นแบบเจ้าของเดิมดูแลแบบค่อนข้างดีมากนะครับเลขไมล์วิ่งน้อยนะครับไมล์หลักหมื่นนะครับคันนี้วิ่งมาแค่ ห้าหมื่นกว่าโลเท่านั้นเองนะครับกระบะ liner อะไรอยู่ครบนะครับกันชนท้ายนะครับรุ่นนี้เดิมแล้วไม่ได้มีมาให้นะครับแต่ว่าทางพงนิเวศของเราก็จัดให้อยู่แล้วนะครับโอเคนะฮะด้านหลังนะครับอันนี้คือสีเดิมนะครับถัดมานะครับฝั่งนี้สีเดิมทั้งคันนะครับผมจะพาดูแบบเร็วเลยนะครับวันนี้มาแนะนำโปรโมชั่นนะครับภายในนะครับเป็นเบาะหนังดำแดงนะครับสวยเลยนะฮะภายในเป็นเกียร์ธรรมดาด้วยนะครับคันนี้เลขไมล์หลักหมื่นนะครับมีจอ แอล ซี ดี ให้นะครับเครื่องเล่น ซี ดี เอ็ม พี สาม นะครับวิทยุ เอฟ เอ็ม นะครับมีโหมด Eco Power กระจกไฟฟ้านะครับคันนี้พักแขนก็เป็นหุ้มหนังมาแล้วเหมือนกันนะครับที่พักแขนนะครับด้านหลังก็เป็นเบาะหนังเช่นกันนะครับสีดำแดงนะครับโทนดำแดงสวยมากนะครับมาดูตัวเครื่องยนต์กันบ้างนะครับคันนี้บอกเลยว่าเครื่องสวยมากๆนะครับเครื่องยนต์เดิมนะครับโรงงานเดิมน็อตเดิมทุกจุดฝากระโปรงเดิมนะครับคานหน้าเดิมนะครับระบบเบรก เอ บี เอส นะครับเครื่องยนต์ใหม่สวยมากท่อเดิมนะครับ catalytic ยังอยู่นะครับท่อเดิมทั้งหมดเลยนะครับแบตเตอรี่เราเช็คให้ใหม่น้ำมันเครื่องของเหลวเปลี่ยนให้ใหม่หมดนะครับ โอเคสำหรับคันนี้นะฮะฝากไว้ด้วยอีกหนึ่งคันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโปรโมชั่นนะครับออกรถศูนย์บาทนะครับดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ราคา ห้าแสนสองหมื่นแปดพัน บาทผ่อนเพียง แปดพันหนึ่งร้อยสามสิบสี่ บาทตลอดสัญญา แปดสิบสี่ เดือนนะครับก็ใครที่สนใจนะครับเบอร์โทรติดต่อนะครับ ศูนย์ แปด เก้า เจ็ด สอง ศูนย์ หก หก สี่ ห้า นะครับผมเซลล์ก๊อฟนะครับยินดีให้บริการนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ